แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ หนุ่มใหญ่บ้านดงเจริญขับปิคอัพเลยโค้งปากทางเข้าบ้านโคกท่า รถเสียหลักตกสระน้ำข้างถนน รถจมน้ำมิดคันเสียชีวิต ในขณะที่ชาวบ้านและหน่วยกู้ภัยพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่ เมื่อเวลา 13:30 น. วันที่ 29 พฤษภาคม 2565 พันตำรวจโทสมศักดิ์ ชัยวงศ์ สารวัตรสอบสวน สภ.สอง ได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุบริเวณถนนสายท่าล้อแดนชุมพล ปากทางเข้าบ้านโทกค่า หมู่ที่ 2 ตำบลแดนชุมพล อำเภอสอง เป็นเหตุรถยนต์เสียหลักตกสระน้ำข้างถนน หลังรับแจ้งจึงประสานตำรวจสายตรวจประจำหน่วยบริการประชาชน ตำบลแดนชุมพล รถกู้ชีพกู้ภัย อบต.แดนชุมพล และสมาคมกู้ภัยสองรวมใจ ออกตรวจสอบเหตุและให้การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ ที่เกิดเหตุพบชาวบ้าน พลเมืองดี และหน่วยกู้ภัยกำลังให้การช่วยเหลือคนที่อยู่ในรถกระบะโตโยต้าแค็บสีบรอนซ์เทา หมายเลขทะเบียน บใบไม้ พพาน 9702 แพร่ ซึ่งเสียหลักขณะเข้าโค้งปากทางเข้าหมู่บ้าน จนพุ่งตกสระข้างถนน สภาพรถหงายท้องจมน้ำเกือบมิดคัน พยายามอย่างเต็มที่ และนำรถยกกระเช้าของ อบต. แดนชุมพล และรถแทรกเตอร์ของชาวบ้านมาช่วยดึงรถให้พลิกขึ้น ก่อนทุบกระจกนำร่างคนขับรถออกมา พบเป็นชายวัยกลางคน ทราบชื่อภายหลังว่าชื่อนายเลิศฤทธิ์ เวียงเข็ด อายุ 46 ปี บ้านเลขที่ 46 บ้านดงเจริญ หมู่ที่ 3 ตำบลหัวเมือง อำเภอสอง จังหวัดแพร่ แต่เสียชีวิตแล้ว จากการสอบถามนางพันพร มาพันดุง อายุ 61 ปี บ้านเลขที่ 155 หมู่ที่ 2 บ้านโคกท่า ตำบลแดนชุมพล อำเภอสอง ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายของชำติดถนน เห็นเหตุการณ์ขณะยืนคุยกับลูกค้าหน้าร้าน จึงได้โทรแจ้งสายด่วน 1669 หลังวิ่งข้ามถนนไปดูก็เห็นรถล้อลอยขึ้น จมน้ำเกือบมิด จนมีชาวบ้านพากันออกมาดูเหตุการณ์ และรถกู้ภัยก็มาไว แต่ช่วยอะไรไม่ได้ รถจมน้ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า จนตนเองตกใจเกือบช็อก รถคงขับมาเร็วและเข้าโค้งจนเสียหลักเกิดอุบัติเหตุดังกล่าว ต่อมาจึงแจ้งให้ทางญาติทราบและให้ญาติได้พากันมาบริเวณจุดเกิดเหตุ โดยทราบจากข้อมูลที่ญาติๆ ให้การว่าผู้เสียชีวิตขับรถออกมาจากบ้านจะเข้าไปซื้อน้ำมันที่ปั๊ม ปตท. ตำบลทุ่งน้าว แต่มาเกิดอุบัติเหตุจากรถยนต์ตกสระจมน้ำดังกล่าว จากนั้นพนักงานสอบสวนตรวจบันทึกที่เกิดเหตุเป็นหลักฐานร่วมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลสอง ตรวจชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิต ญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต จึงมอบศพให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ
ฟังเสียงมันตึงเลี้ยวพงไหมงอ
มันบ่มีเบรกบ่มีอย่างเลยเจ้าหันแต่มันไหลลอยลงท่าเลยอ่ะ มันลักษณะมันก็คล้ายกันนะเจ้านะ หวานก็คนรับไหนหรือว่า
แล้วก็ย้ายอยู่หน้าร้านพอดีแม่งก็
เนี่ยเจ้าอยู่นี่กับสามคนกับไอ้น้องนั่นนั่นปุ๋ยคน
ก็หันตอนเสียหลักหันตอนขึ้นหันลงหมด
หันเจ้ามัน รถกล้องมาลอยลงหันเลย
เออหมายถึงว่าหันแบบ หันกัดตาเลยเนาะ
มันวุบลงมาเลยเนี่ยเจ้าพริบตาเดียวมันวุบลงไปใส่ซ่าเราอีเนี่ยกำเดียวน่ะ
อย่างว่าเขายืนนี่เตย
นั่งอยู่เนี่ยเจ้านั่งอยู่หน้าร้านเนี่ย
คือเสียงมันต้องได้ยินมาก่อนนะเนาะ
เจ้าได้ยินเสียงแล้วมันลงน้ำน่ะแห้ง
อืม
ลงแห้งมากเลยแล้วเขาขวัญยังรถโจรรถอย่างนั้นตุ่มเลยอ่ะ
ได้ช่วย
เลิกกับเจ้าเลิกกับความรถเข็นนั่นนะเพราะว่ารถเข็นไป
ย้าย ย้ายไปคนโทรห้อง 1669
เจ้าหนู
เออ
เจ้าเป็นคนโทรห้องเอง